ก็สวัสดีน้องทุกคนนะครับ ก็พี่ดาร์ฟนะครับ ถ้าน้องเจอลิมิตแล้วมันติดแอป ให้ทำตามคลิปนี้ได้เลย เพราะว่า ข้อสอบหลังๆ PAT หนึ่งเนี่ยออกลิมิตที่มันติดแอปเนี่ยเกือบทุกรอบ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกัน ทีนี้พี่ขอพาดูข้อสอบจริงเลยแล้วกันอ่ะเพราะว่าแคลคูลัสเนี่ยถือเป็นบทอันดับต้นๆที่ออกข้อสอบแล้วลิมิตมันเป็นหัวข้อย่อยเนาะออกทุกปีปีละหนึ่งข้อ เฉพาะเรื่องลิมิตนะ แล้วเรื่องอื่นก็ integrate เรื่อง diff เรื่องอะไรก็ไปออกอีก สี่ห้า ข้ออ่ะน้องงั้นเข้าเรื่องเลย ทีนี้ข้อนี้เป็นข้อสอบ PAT หนึ่งมีนา ห้าเก้า เป็นเติมคำเติมคำเดี๋ยวนี้ เก้า คะแนนแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน โจทย์บอกว่าหาค่าของลิมิตอ่ะน้องดูโจทย์ตามพี่ได้เลยลิมิต x เข้าใกล้ สองทางลบ สองทางลบ แล้วก็ f x กำลังสอง ลบ x ลบสอง อ่าแล้วก็หารด้วยสอง ลบกับ รากที่สามของ x กำลังสองบวกสี่ทีนี้ขั้นตอนแรกอ่าขั้นตอนแรกที่พี่อยากจะแนะนำน้องก็คือว่าถ้าน้องเจอลิมิตติดแอปเนี่ยหลักการก็คือน้องต้องเช็คก่อนว่าในแอปมันเป็นบวกหรือในแอปมันเป็นลบฟังให้ดีนะน้องต้องเช็คก่อนว่าในแอปเป็นบวกหรือมันเป็นลบถ้าในแอปมันเป็นบวกถอดได้เลยในแอปเป็นลบ ถอดแล้วต้องกลับเครื่องหมายน้องจำหลักการนี้ไปเลยอ่ะน้องจำหลักการนี้ไปเลยซึ่ง ค่าที่จะใช้แทนในแอปฟังดีนะค่าที่จะใช้แทนในแอปเพื่อเช็คเครื่องหมายเนี่ยไม่ใช่สอง มันมีสองทางอะไรอยู่สองทางลบแสดงว่าเวลาจะหลักการเวลาจะถอดแอปเนี่ย ทางบวกทางลบจะมีผลแล้วซึ่งสองทางลบถ้าน้องจำได้เนี่ยสองทางลบมันมากกว่าสองนิดนึงหรือน้อยกว่าสองนิดนึงมันน้อยกว่าสองนิดนึง สองทางลบนะคุณน้องสองทางลบเนี่ยมันน้อยกว่าสองนิดนึงซึ่งค่าที่พี่จะใช้ประมาณเนี่ยน้อยกว่าสองนิดนึงก็หนึ่งจุดอะไร หนึ่งจุดเก้า ทีนี้ไอ้ค่า หนึ่งจุดเก้า ถ้าน้องฟังพี่ทันเนี่ยไอ้ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย พี่ จะแทนในแอปเพื่อเช็คว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบทันไหมแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลบแน่ๆอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูกันทีนี้ หนึ่งจุดเก้า น้องก็แทนไป เป็น หนึ่งจุดเก้า ทั้งหมดกำลังสองลบ หนึ่งจุดเก้า ลบสอง ทีนี้ไอ้หนึ่ง หนึ่งจุด เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลัวว่ามันอ่ามันจะเป็นนี้เนาะ หนึ่งจุดเก้ากำลังสองลบ หนึ่งจุดเก้า ลบสอง ซึ่งไอ้ หนึ่งจุดเก้ากำลังสองเนี่ย สามจุดหกหนึ่ง อ่า สามจุดหกหนึ่ง น้องจะได้ สามจุดหกหนึ่ง แล้วไอ้นี่ก็ลบเท่าไหร่ลบ สามจุดเก้า ทีนี้น้องไม่ต้องลบให้เสียเวลาเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าสุดท้ายค่าคำตอบที่น้องต้องการเนี่ยโอ้ยอินจัดอินจัดปากกาโลคำตอบที่น้องต้องการเนี่ยน้องต้องการเช็คแค่ว่าเฮ้ยในแอปแม่งเป็นบวกหรือเป็นลบวะอีนี่ สามจุดหก ต้องน้อยกว่า สามจุดเก้า แน่ๆก็เป็นอะไรเป็นลบ แล้วถ้าน้องจำที่พี่บอกได้เนี่ยถ้าในแอปมันเป็นลบเนี่ยถอดได้เลยใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถอดแล้วต้องกลับเครื่องหมาย อ่ะตอนนี้น้องสรุปแล้วว่าในแอปแม่งเป็นลบเว้ยเออในแอปแม่งเป็นลบเว้ย พอในแอปเป็นลบน้องต้องถอดแล้วกลับเครื่องหมายคำว่ากลับเครื่องหมายหมายความว่า ตัวแรกเนี่ยหน้า x กำลังสองมันเป็นบวกต้องติดลบให้มัน งั้นก้อนแรกเนาะน้องก็จะได้เป็นลบ x กำลังสองอ๋อไม่ออก ตัวนี้จากลบ x ก็เป็นบวก x คือกลับเครื่องหมายทุกตัวที่อยู่ในแอปบวก x บวกสอง นี่คือหลักการ นี่คือหลักการแล้วด้านหน้ามีอะไรอยู่ลิมิตลิมิต x เข้าใกล้สองทางลบอ่ะแล้วทีนี้มันหารด้วยตัวเดิมเลยสองลบกับรากที่สามของ x กำลังสองบวกสี่ เสร็จแล้วหลักการถัดมาก็คือ ถอดแอปเรียบร้อยแล้วทีนี้ ไอ้ทางบวกทางลบเนี่ยไม่มีผลแล้วอ่าทางบวกทางลบไม่มีผลแล้วเราจะเอาแต่เลขของมันเออเอาแต่ตัวเลขของมันก็คือเลขอะไรเลขสองเข้าไปแทน เลขสองเข้าไปแทนมันเข้าใกล้สองก็คือประมาณสองแทนสองที่ x ได้เลย แสดงว่าสรุปอีกทีหนึ่งทางบวกทางลบจะมีผลก็ต่อเมื่อมันติดอะไรมันติดแอปใช่ไหมก็ใช้ทางบวกทางลบไปเช็คเพื่อดูว่าในแอปเป็นบวกหรือเป็นลบถ้าเป็นบวกก็ถอดได้เลยเป็นลบถอดแล้วกลับเครื่องหมายอันนี้ฟังนานเนาะ พอหลังจากถอดแอปเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วเฮ้ยมันจะทางบวกหรือทางลบมองมองเป็นเลขเลขนั้นได้เลย มองเป็นเลขเลขนั้นเลยแสดงว่าอีเนี่ยมองเป็นเลขอะไรคุณน้องมองเป็นเลขสองน้องก็แทนเข้าได้เลย สองกำลังสองได้สี่ตัวนี้ลบสี่ ตัวนี้สองกับสองบวกกันได้สี่ข้างบนได้ศูนย์ใจเย็นๆนะเว้ยอย่าเพิ่งตอบศูนย์ถ้าน้องทำโจทย์มาเยอะๆเนี่ยน้องจะรู้ว่ามันต้องเป็นศูนย์ส่วนใครแน่ๆศูนย์ส่วนศูนย์อ่าศูนย์ส่วนศูนย์ทีนี้ตัวนี้สองกำลังสองใช่ไหมได้สี่ สี่กับสี่เป็นแปดรากที่สามของแปดได้สอง สองลบสองก็ศูนย์ แสดงว่าเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ทีนี้ศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ยถ้าพี่ทวนให้นิดนึงก็คือหลักการที่พี่ใช้มันแก้ได้สามแบบแบบที่หนึ่งแยก factor แบบแบบที่สอง conjugate ใช้เมื่อเจอรากที่สองใช้เมื่อเจอ root อะใช้เมื่อเจอ root อะไอ้นี่ใช้ไม่ได้เป็นรากที่สาม แบบที่สามคือโลปิตาล diff บน diff ล่างทีนี้พี่ขออนุญาตใช้แบบที่สามเลย diff บน diff ล่างซึ่งพี่ใช้บ่อยและพี่ก็คิดว่าน้อง แบบเดียวกับพี่เนาะโอเคงั้นพี่จัดการเลย diff บน diff ล่างอ่าพี่จัดการ diff บน diff ล่างแต่ย้ำอีกทีหนึ่งย้ำอีกทีหนึ่งน้องต้องแทนแล้วได้ศูนย์ส่วนศูนย์ก่อนไม่งั้นทะเลอะทะล่า diff บางข้อผิดนะบางข้อผิดเพราะว่าบางข้อมันไม่ใช่ศูนย์ส่วนศูนย์น้องจะไป diff บน diff ล่างไม่ได้เนี่ยย้ำจำหลักการที่พี่ทำเนี่ยเอาไปทำได้ทุกข้อเลย ใช่ไหมพี่ขอใช้ diff ก็คือพูดง่ายโลปิตาล diff บน diff ล่างทีนี้ก่อนที่จะ diff ถ้าน้องจำได้รากที่สามมันคือหนึ่งส่วนอะไรคุณน้องมันคือกำลังหนึ่งส่วนสามงั้นพี่จัดการเลยทีนี้ diff บน diff ล่างไม่ใช่ diff ผลหารย้ำอีกทีหนึ่ง diff แยกกันด้านบน diff ได้ diff ลบ x กำลังสองได้เป็นลบ สอง x ถัดมา diff x ตัวนี้น้องได้เลขหนึ่ง diff สองน้องได้ศูนย์แสดงว่าเป็นบวกอะไรคุณน้องบวกหนึ่งอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว diff ด้านบน ถัดมาน้อง diff ด้านล่าง diff ตัวเลขได้ศูนย์ทีนี้น้องดูก้อนนี้น้องดูก้อนนี้เวลาน้อง diff น้องย้ายหนึ่งส่วนสามมาระวังลบก็ต้องเป็นลบหนึ่งส่วนสามอ๋อไม่อ๋อ เสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ยพี่จะเรียกว่าไส้มันจะได้เป็น x กำลังสองบวกสี่ทีนี้เวลา diff เลขชี้กำลังจากจากเดิมมามันจะลบไปหนึ่งงั้นตอนแรกน้องได้หนึ่งส่วนสามมันจะลบไปหนึ่ง หนึ่งส่วนสามลบไปหนึ่งได้ลบสองส่วนสาม แสดงว่าเลขชี้กำลังน้องเป็นลบสองส่วนสามอันนี้คือข้อผิดพลาดที่สำคัญมากๆว่า เวลาน้องเวลาน้อง diff เนี่ย น้องจะชอบลืมตัวไส้ ไอเนี่ยเรียกว่าตัวไส้ มันต้องคูณด้วย diff ไส้ใช่ไหมมันต้องคูณด้วย diff ไส้แสดงว่าข้างในอ่ะน้อง diff x กำลังสองน้องได้สองอะไร สอง x diff สี่ได้ศูนย์แสดงว่าน้องต้องคูณด้วยใครเข้าไปคูณด้วย สอง x เข้าไปจบ แล้วด้านหน้ามีอะไรอยู่ด้านหน้าก็เป็นลิมิต x เข้าใกล้สองทางลบอยู่ เสร็จแล้วพอ diff บน diff ล่างไม่จำเป็นต้องจัดรูปน้องแทนค่าได้เลยเออน้องแทนค่าได้เลยทีนี้ตัวแรกน้องแทน x เป็นสอง สองกับสองได้ลบสี่ลบสี่บวกหนึ่งได้ลบสาม ถัดมาด้านล่างด้านล่างด้านล่างทีนี้ขอขอแทนตรงนี้เลยด้านล่าง ด้านล่างสองกำลังสองได้สี่ สี่กับสี่บวกกันได้แปดแต่พี่ไม่เขียนแปดพี่เขียนสองกำลังสาม มันจะเป็นลบหนึ่งส่วนสามคูณสองกำลังสามเพื่อที่เลขชี้กำลังมันจะทำไมกันมันจะตัดกันแล้วก้อนนี้แทน x เป็นสอง สองกับสองได้สี่ ซึ่งตัวเลขที่ตัดกันก็คือเลขสาม ทีนี้สองกำลังลบสองพูดง่ายๆตบเลขชี้กำลังลงมาก็คือหนึ่งส่วนสองกำลังสองก็ได้หนึ่งส่วนอะไรหนึ่งส่วนสี่น้องก็จะได้เป็นลบหนึ่งส่วนสามตัวแรก ถัดมาตัวนี้หนึ่งส่วนสี่ แล้วน้องก็คูณสี่อีกทีนึงคือสี่กับสี่เจ้ากันแล้วลบกับลบก็ทำไมกันด้วยเจ้ากันแล้วน้องก็ย้ายสามตัวนี้ไปคูณสามก็เลยตอบเก้าจบ อ๋ออยู่เนาะก็ข้อนี้พี่ว่า ไอเดียมันดีเนาะเพราะว่าไอไอลิมิตติดแอปเนี่ยพี่ย้ำอีกทีหนึ่งออกบ่อยมาก ออกบ่อยมากแทบจะทุกปีเนี่ยน้องไปทวนหลักการข้อนี้ได้เลย เรียบร้อยเนาะก็ฝากหลักการในคลิปนี้ด้วยไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ สวัสดีครับ